สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางนะครับผม จะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รุ่นนี้นะครับ ราคาเบามากนะครับ แล้วก็แผ่นงานใหญ่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมนะครับผม จะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะนะครับผม แต่จะเป็นหนังเทียมนะครับผม ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม สิบสาม เซนติเมตรนะครับผม ขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม สิบสาม เซนติเมตรเช่นกันนะครับผม ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับผม รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้แผ่นงานใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม จะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมนะครับผม หน้าม้าด้านหน้านะครับ จะเป็นหน้าม้ายาวนะครับผม เราสามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือเราจะ แหวกตรงกลางก็ได้นะครับผม นี่นะครับ หน้าตาของแผ่นงาน กิฟจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับผม กิฟจะเป็นกิฟป๊อกแป๊กนะครับผม ไว้เกี่ยวกับเส้นผมเราไว้ยึดติดกับ เส้นผมนะครับผม เวลาเราติดแฮร์พีชรุ่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสามตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับผม ทางร้านก็อยากเย็บกิฟเพิ่มเติมให้นะครับผม แต่โดยปกติผมจะแถมกิฟอะไหล่ไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมตามจำนวนกิฟที่มีบนแฮร์พีชนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นให้ดูกันนะครับ ติดง่ายๆนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม เราจะปัดซ้ายปัดขวาหรือเรา เราจะไม่ปัดก็ได้นะครับ เราจะแสกกลางก็ได้นะครับ หวีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับผมสามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถย้อมน้ำสีใหม่ได้นะครับผม ตัวงานแฮร์พีชปิดผมบางรุ่นนี้นะครับ จะเป็นงานสี น้ำตาลธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวผมจะมาหนีบกันเลยนะครับ หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผมให้กลมกลืนกันเลยนะครับผมเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผม แต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็จะใช้ได้นานนะครับผม แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผม สามารถสระทำความสะอาดได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านบนกันนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมบริเวณตรงนี้เลยนะ ตรงนี้คือขวัญนะครับผม นี่นะครับ เส้นผมสุขภาพดีแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ